สวัสดีครับ มาพบกับ LM Bike อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามากับฝนเลย โอเค เดี๋ยวผมรีบถ่ายนิดนึงนะครับ คันนี้เป็น HONDA PCX ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ โอเค ไปชมกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ชิลอ่า ค่อนข้างสวยครับ ไม่ค่อยมีรอยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไฟหน้า ไฟหน้าก็ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีร้าว แต่ว่ามีรอยนิดหน่อยครับ มองแทบไม่เห็น แต่รวมๆก็สวยอยู่นะครับ ไล่มาตรงบังโคลนหน้าบ้าง บังโคลนหน้า อ่า จะมีตำหนิครับ ตรง จะมีเหมือนสีฮะ สีมาโดน สีขาว เม็ดสีขาวนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีรอยอะไรนะครับ โอเค ยางก็ยังเหลือนะครับ ยังใช้ได้อีกสักพักเลย รถคันนี้เจ้าของไม่ค่อยได้ใช้ครับ จอด จอดอย่างเดียวเลย จานก็จะเป็นสนิมนิดนึง เดี๋ยวกล้องลองซูมดูนะครับ เนี่ยฮะ รถไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ มันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าหน้าสัมผัสก็ยังพอใช้ได้ครับ โอเค กระบอกไม่มีลอกนะครับ โอเค ไล่มาดูชุดสีกันบ้างครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คันนี้ รถคันนี้อาจจะมีรอยบ้าง แต่ว่าไม่เคยล้มนะครับ ดูจากพวกปลอกแฮนด์ มือเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีรอยเลย เจ้าของก็ confirm มาว่าเขาไม่เคยล้มนะครับ โอเค ลองไล่สีดู รอยนิดหน่อยครับ แทบไม่ค่อยเห็น ข้างล่าง ก้มดูข้างล่างมีไหมอ่า ด้านล่างจะมีมุมนี้นะครับ จะเป็นขูดกับฟุตบาทมานะครับ แต่ไม่ใช่รอยล้มนะครับ โอเค ไล่ขึ้นมา ชุดสีไม่มีแตกนะครับ สวยอยู่ แข็งเครื่องใส่กิ๊บเลย ใส่เลย กองสวย โอเค โช้คหลังไม่แตกนะครับ ตำหนิจะมีตรงนี้นะครับ มือจับจะมีรอย แล้วก็เหมือนมีรอยร้าวนิดนึง โอเคนะครับ ไฟท้ายสวยงามครับ ไม่มีรอยเลยไฟท้าย อ่า อันนี้ทะเบียนกรุงเทพครับ โอเค ชุดท่อยังดูสวยอยู่นะครับ บางท่อก็ไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่นะ หม้อน้ำไม่มีรั่วไม่มีซึมเช่นเคย โช้คหลังก็ไม่มีแตกนะครับ โอเค รถคันนี้ผมถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ ซื้อไปก็เอาไปใช้ได้เลย อ่า เดี๋ยวลองไล่มาดู ชุดสีด้านล่างก่อนนะครับ ฝั่งนี้มีรอยเหมือนกัน เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน ข้างล่างเลย อ่า จะเป็นรอยเบียดฟุตบาทเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่รอยล้มนะ เดี๋ยวดูใต้เบาะกันบ้างครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ พอดีฝนมันตก เบาะค้างได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู ระบบไฟกันก่อนฮะ ระบบไฟ อ่า ไฟท้าย ไฟเบรก โอเค ติดครับ ไฟเลี้ยว ติดนะครับ โอเค มาดูด้านหน้ากันบ้างครับ อ่า ไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูไมล์กันบ้างครับ วิ่งเท่าไหร่แล้ว ไมล์คันนี้ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทฟังเสียงให้ฟังนะครับ เดี๋ยวกดเบรกมือหน่อยครับ เบรกซ้าย โอเค ผมสตาร์ทแบบไม่บิดคันเร่งนะครับ กดแน่นๆหน่อย อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ เดินเบาเป็นยังไง นี่นะครับ นุ่มๆเลย ไม่มีเสียงแปลกปลอมเลย รถคันนี้เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่ทำอะไรเลย ข้างก็เดิมเดิมทั้งคัน โอเค มาฟังเสียงข้างกันบ้างครับ อ่า เงียบกริบนะครับ เสียงข้าง โอเค เดี๋ยวผมลองเบิ้ลให้ฟังนะครับ ดูควันขาวไปในตัวด้วย อ่า เบิ้ลเป็นมานะครับ ดูล้อ ควันขาวไม่มีนะครับ อ่า แล้วกล้องมาดูที่มือผมบ้างครับ อ่า โอเคนะครับ บิดเป็นมา อ่ะ เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องราคานะครับ คันนี้ อ่า เครื่องเดิม ทุกอย่างเดิมหมด เครื่องปกติ เครื่องนิ่มมากเลยนะครับ ผมขอบอกเลย อ่า ราคาคันนี้เป็น HONDA PCX ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ผมเปิดที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เท่านั้นครับ อ่า ช่องทางการติดต่อผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ สนใจโทรมาสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ